Q&A นะคะ มีเพื่อนๆอยากรู้ว่าใช้เซตนี้แล้วผมจะเหมือนแม่ค้าไหม วันนี้แพรก็จะมาแยกให้ดูแบบเข้าใจง่ายเลยว่าอะไรที่จะเหมือนแพรบ้างเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วอะไรที่อาจจะไม่เหมือน เพราะว่าพื้นฐานผมแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่เหมือนกัน เอาสิ่งที่จะเหมือนแพรก่อนนะคะ เมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องนะ ก็คือหนังศีรษะเนี่ยจะดูสะอาดแล้วก็ไม่ลอกแห้งเป็นขุยค่ะ เดี๋ยวจีแหวกให้ดูนะคะนี่ ปึ้ม ปึ้ม ปึ้มในเซตเนี่ยตัวแชมพูนะคะ จะเป็นสูตรที่สามารถควบคุมความมันล้างความมันได้ดี โดยที่ไม่เอาความชุ่มชื้นจากหนังศีรษะออกไปด้วย ช่วย balance ความมันกับความแห้งได้ดีนะคะ หลังสระเพื่อนๆก็จะไม่รู้สึกว่ามันแห้งตึงหรือว่าระคายเคือง ก็คือจะทำให้ผมของเราเนี่ยสวยสุขภาพดีตั้งแต่รากเลยค่ะ และสิ่งที่จะได้เหมือนแพรต่อมาก็คือโคนแข็งแรงขึ้น แล้วก็รากแน่นไม่ร่วงง่ายค่ะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เพื่อนๆก็ลองดึงโคนเบาๆนะคะ แล้วลองดูเลยว่าผมของเราเนี่ยมันจะไม่ร่วงง่ายเหมือนเมื่อก่อน และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ต่อมาก็คือนี่เลย เห็นปะปลายลื่นเส้นผมคือลื่นมาก